<laughs> อ่ะฟังฟังดูฟัง นานเหรอครูอธิบายนานใช่ไหมอ่าอ้าว ฟังเอาวันนี้วันนี้นะครับจะเป็น อ่ามันใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสแล้วเนาะทีนี้ ทางบ้านเห็นใช่ไหมครับ PowerPoint เห็นนะ คนที่อยู่ที่บ้าน
เห็นค่ะ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังครูก่อนนะครับอ่ะทีนี้มันใกล้เทศกาลเอ่อคริสต์มาสแล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็นเดือนธันวาคมเนาะใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ
เชื่อเลยครูต้องสั่งงานให้วาด
อ่ะ
รูปวันคริสต์มาสตามจินตนาการแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูแน่
อ่ะเดี๋ยวดูครูก่อนนะครับอ้าวทีนี้มันจะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้จะเป็นการวาดภาพระบายสีเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับว่าตามจินตนาการของแต่ละคนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครูอธิบายก่อนแล้วกัน นะครับอ่านี่เป็นครูทำ PowerPoint มา ก็ให้ได้บรรยากาศนี้เป็นเดือนธันวาคมใช่ไหมอ่าวันคริสต์มาสนะครับ นะ ทีนี้วันคริสต์มาสหลายๆคนก็จะนึกถึงอะไร ซานตาคลอสใช่ไหมคุณลุงซานตาคลอสอะไรอีกกวางเรนเดียร์
นึกถึงต้นคริสต์มาสครูผมนึกแค่นั้นแหละผม
ใช่แล้ว
อ่าต้น
นึกถึง
แซนตี้
คริสต์มาส ต้นต้นคริสต์มาสความจริงแถบอ่าอ่าของคนตะวันตกหรือว่ายุโรปนี่คือเขาเรียกว่าต้นอะไรมันคือต้นอะไร
แซนตี้จ้ะ
ต้นสนใช่ไหมอ่าใช่ครับผมเป็นต้นสนอ่าถูกต้องครับผมแล้วก็นึกถึงของขวัญใช่ไหม
ต้นสนค่ะ
อ่ามีนึกถึงอะไรอีกไหมนอกจากพวกนี้กวางเรนเดียร์ของขวัญซานตาคลอส
นึกแค่หิมะครู
อ่า หิมะ snowman ใช่ไหม snowman ไหม อ่า snowman หุ่น
สโนว์แมนแล้วก็แซนตี้ค่ะ
อ่าหุ่นหิมะตัวขาวนะเออ
งั้นได้ยินเสียงสะท้อน
แซนตี้
โอ้ได้ยินเสียงสะท้อนของคนเอง
อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ้าวทีนี้อ่ามันตกตกคำด้านบนไปนิดนึงนะคำทักทายที่เราได้ฟังกันบ่อยๆในเทศกาล นี้ก็คือคำว่า Merry Christmas ถูกต้องไหม ซึ่งคำว่า Merry
โอ้ โหเมอร์ลิคริสต์มาสใช่ไหมครู
ในภาษาอังกฤษ อันนี้ของโบราณนะครับภาษาอังกฤษโบราณแปลว่าสันติสุขและความสงบทางใจ ทีนี้เขาเลยใช้คำนี้เป็นคำอวยพรให้คนอื่นเหมือนที่เราได้ยินกัน Merry Christmas หรือว่าพวกการ์ดอวยพรเคยเห็นใช่ไหมอ่าบัตรอวยพรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็คือเหมือนเป็นคำอวยพรให้คนอื่นอะไรได้รับเอ่อ ความยินดีได้รับความสันติสุขใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่แล้ว
ใช่
อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้ฟังเอ่อขยายความหรือว่าเพิ่มเติมในเกี่ยวกับเรื่องวันคริสต์มาสในวิชาภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งเนาะทีนี้ในส่วนของเราก็จะมาดูอะไร
ได้ยินเสียงสะท้อนของเองแล้ว โอ้ no
เรื่องวาดภาพระบายสีถูกต้องไหม
ใช่
อ่าครับอ่ะ
ว้าวเซนตาคลอส
สิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นะครับก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะครับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับผม ตามจินตนาการเดี๋ยวดูของครูเดี๋ยวดูของครูตามจินตนาการนะครับ ทำลงในสมุดวาดเขียนนะครับหรือกระดาษเอ
หรือว่า
สี่ นะครับภาพแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ นะครับวาดรูประบายสีให้สวยงามอ่าเดี๋ยวดูครูก่อนนะ
แล้วรูปของครูอะครู
อ่ะทางบ้านทางบ้านดูครูก่อนนะครับ อ่า
ถ่ายรูปส่งครูหรือเปล่าครู
อ่ะเดี๋ยวดูครูก่อน กำหนดเรื่องกำหนดเรื่องครูกำหนดเรื่องมาแล้วร่างภาพเราต่อไปเราก็ต้องร่างภาพครูมีหัวข้อเรื่องมาให้แล้วนะครับ
ร่างภาพคืออะไรเหรอครู
ทีนี้เราต่อไปก็ต้อง ฮะ
ร่างภาพคืออะไรลืมไปแล้ว
ฟังอ้าวทางบ้านฟังครูก่อนนะในห้องเขายังไม่มีใครถาม ฟังครูก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนสงสัยตรงไหนค่อยถามอีกทีนึงนะครับอ่ะปิดไมค์ก่อนนะ อ้าวทีนี้ เขาบอกว่าต้องเริ่มตั้งแต่อะไรหลักการวาดภาพก็คือกำหนดเรื่องหรือคิดภาพ แต่ว่าครูมีหัวข้อเรื่องมาให้แล้วถูกต้องไหมเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร
หัวข้อผมคุณภาพด้วยนะครู
ใช่แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องวันคริสต์มาสนะครับ
เพราะว่าต้นสนสองต้นใช่ไหม
ต่อไป สิ่งที่เราต้องทำ
หิมะตก
ฟังก่อนนะก็คือการร่างภาพนะครับเราร่างภาพร่างภาพคืออะไรใช้ดินสอนะครับวาดภาพเบาๆนะครับเออเผื่อเราลบด้วยไม่ต้องกดเข้มนะครับ เผื่อเราลบด้วยเราร่างภาพเบาๆให้สวยงามจัดองค์ประกอบภาพให้ดีนะครับสร้างจุดเด่นของภาพนะครับ
อ๋อแล้ว
เดี๋ยววาดเล็กๆขนาดหน้ากระดาษเรา เดี๋ยวเราไปดูตัวแบบที่ครูเอ่อเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเราจะได้มีแนวคิดนะครับต่อไปพอร่างภาพเสร็จเขาก็ให้เราระบายสี
เอาไว้ดูครู
เราก็จะใช้สีไม้ระบายให้สวยงามนะครับแล้วก็ตกแต่งภาพในขั้นตอนสุดท้าย นะครับ
ครู
เดี๋ยวไปดูเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เวลา
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าเห็นไหมทางบ้านก็เลยเห็นนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นเอ่อ
เห็นค่ะ
ทำที่ไหนแล้วครับครู
คริสต์มาสนะครับ อ่า มีอะไรมี snowman ถูกต้องไหมมี snowman ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ทำที่ไหนครับครู
มีหิมะค่ะ
มีแมส
อ่ามีหิมะมีบ้านมีซานตาคลอสเห็นไหมไกลๆมีกวางเรนเดียร์
ใช่
คุณครูครับทำหน้าไหนเหรอครับ
ด้วย อ้าวฟังครูก่อนคนที่อยู่ทางบ้านนะครับครูบอกให้ทำลงในสมุดวาดรูปหรือกระดาษ เอ สี่
ถ่ายรูปส่งครูเหรอครู
ใช่คนที่เรียนออนไลน์สามารถถ่ายรูปส่งครูได้เดี๋ยวฟังครูก่อนนะอย่าเพิ่งถามนะครับในห้องเขาก็ฟังอยู่
ครูทำแบบนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมนี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่สมุดวาดรูปใช่ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมโอเค อ่ะ ดูอ่ะต่อไปนะอันนี้เป็นตัวอย่างแนวทางเห็นไหมเขาก็ไม่ได้วาดเยอะแต่ว่าวาดเต็มอะไรวาดเต็มกระดาษถูกต้องไหมเต็มหน้ากระดาษเรานะครับ อ่าวาดเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับไม่ต้องตีกรอบนะไม่ต้องตีกรอบนะครับผมไม่ต้องตีกรอบแต่ว่าตอนวาดก็วาดให้เต็มแล้วก็ระบายสีให้เต็ม นะครับ เอ่ออันนี้
ครูไม่เจ็บ
เราไม่ต้องเอ่อเขียนหัวข้อเรื่อง Merry Christmas หรือว่าอะไรก็ได้หรือจะหาข้อความไปใส่ก็ได้ เราสามารถวาดภาพให้มันสื่อความหมายว่าเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้เห็นไหมเขาไม่ต้องมีข้อความแต่สามารถสื่อความหมายได้
ผมจะวาดต้นคริสต์มาสสักหลายๆต้นแล้วก็วาด วาดตุ๊กตาหิมะแค่นั้นแหละ
อ่าได้อ่าเดี๋ยวดูภาพต่อไปก่อนนะครับ อ้าวอันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับเป็นสีไม้เหมือนกันสีไม้นี่แหละนะในระดับชั้นประถมเอ่อน่าจะสี่ห้าหกเรานี่แหละประถม
ครูสวย
ครูพูดถามหน่อย
ปลาย แต่
อันนี้
โอ้โคตร
ว่าก็น่า
คุณครู
สวยเลย
โอ้โหไม่น่าจะ
อ่ะ
ว่าหนูข้างเท่มาก
เกินปหกอะปหก
อันนี้เป็น
ก็
แน่นอน
ตัวอย่างเขามีระยะใกล้ไกล เราเคยอธิบายไปแล้วระยะใกล้ไกลถูกต้องไหม อ่าระยะใกล้
ใช่ค่ะ
เราไม่สวยได้แต่แค่
จะเห็นชัด มีต้นไม้นะ
ระยะใกล้สีเข้มระยะไกล
ประหยัด
อ่าระยะไกลระยะไกลเขาจะเห็นลางๆเห็นไหมพวกระยะไกลต้นไม้ดูต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังถูกต้องไหมครับมีระยะใกล้ไกลรายละเอียดก็จะน้อยลงถูกต้องไหม
สีอ่อน
อ่าระยะใกล้รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับอันนี้เขาก็เอา snowman กลับบ้านเป็นจุดเด่น อ่าเห็นไหมแสงสว่างอยู่ด้านหน้าเห็นไหม
คุณครูหนูจะวาดต้นคริสต์มาสแล้วก็ snowman แล้วก็ซันตาคลอส
ทำได้ไม่มีปัญหา
โอ้
ครูผมจะว่า
เดี๋ยวดู
พระเจ้า
แค่ต้นคริสต์มาสแล้วก็ snowman แล้วก็บ้านนิดหน่อย
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน
บ้านที่แบบอยู่ไกลหนึ่งพันกิโลเมตร
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อน อ่านักเรียนดูตัวอย่างก่อนนะในห้องเขาก็ดูอยู่นะครับอย่าเพิ่งแย่งกันพูดนะดูก่อน อ้าว อันนี้เป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับตัวอย่างอีกแบบหนึ่งเผื่อ
โอ้ครูว่า
สวยจัด
ใคร
เรียบง่ายเร็วทำ
อันนี้มันสี
อ่า
สวยจัดจัดเลย
เผื่อใครเป็นแนวคิดแนวทางได้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเออ นะเอาแบบนี้ก็ได้น่ารักดีเห็นไหมครับง่ายๆแต่ก็ลองพยายามไล่สีดูนะครับ
สวยมากเลยนะครู
ง่าย
มันสวยสุดๆเลยนะครู
ว่าไม่ต้องระบายอ่ะมันมันยังไงมันก็ต้องเละ
ๆรายละเอียดมาเยอะรายละเอียดมาเยอะอ่ารายละเอียดมาเยอะอ่ะดู
ใช่ มันสวยสุดๆเลยนะ เราต้องวาด
อ้าวนี่
อันนี้
สวย
ก็เป็นซันตาคลอสนะครับคุณลุง
ได้อยู่
ยากด้วย
ซันตาคลอสนะมีของขวัญใส่ถุงย่ามมาใช่ไหม เออเขาเอาของขวัญมาให้นะไม่ได้ไปขโมยนะอันนี้ของขวัญมาแจกนะครับ
ขนาดนี้ว่าถุงยากที่โหก็ใส่ถุง
อยู่ในถุงนี่ไม่ได้ขโมยนะเอามาแจกนะ ซันตาคลอสไม่ใช่โจรนะครับไม่ใช่โจรนะเออคุณลุงซันตาคลอสใจดี
แต่บางครั้งซันตาคลอสก็เห็นใครบ้างแล้วนิสัยไม่ดีก็ซันตาคลอสเลย
หนูว่าที่และโจร
ฮะ
ขโมยหมดบ้านเลย มาแจก
อ่าทีนี้ องค์ประกอบเราเห็นไหมเขาสร้างจุดเด่นขึ้นมามีซันตาคลอสอยู่ตรงกลางเห็นไหมมีสีแดงเลยชัดเจนมาก
เห็นค่ะ
สีแดงทำให้ภาพดูเด่นถูกต้องไหมด้านหลังก็เป็นสีโทนเย็นหมดเลย
ใช่ค่ะ
สีเขียวสีน้ำเงินเป็นสีโทนเย็นรอบๆแล้วมีตรงกลางเป็นลายสีแดงเนี่ย
อ่ะ อ๋อคนเย็น
มันเลยเป็นจุดเด่น
สีแดงเลย
นะครับอ่ะดูภาพตัวอย่างก่อนอ้าว นี่ก็เป็นตัวอย่าง เอ่อคริสต์มาสอีกแบบนึงเห็นไหมก็จะ
มันสวยกว่าเด็กประถมวาดอีกนะครู
โคตรสวยเลย
เออ
เหมือนช่าง
น่ารักน่ารักหน่อยๆนะครับ
เหมือนช่างวาดอะ
เออ
เหมือนไม่ใช่คนวาด
หรือเราระบายสีเข้มๆไปแล้วเทคนิคที่สามารถใช้เพิ่มได้ก็คือลิควิดสีขาวถูกต้อง
เหมือนปริ้นมา
สวยยังกับปิ๊มมา
ไหม เราระบายสีเข้มๆไปก่อน แล้วพอขั้นตอนสุดท้ายตัดเส้นเรียบร้อยปุ๊บสีดำปุ๊บเอาสีขาวมาจุด
ครู
โอ้
ทำเป็นสีดำได้
ครูบาส
อันนี้เป็นการเพิ่มเทคนิค
ครูบาสได้อันนี้ครูบาสวาดเองเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ครูหาตัวอย่างให้ครับผมครูไม่ได้วาดเองนะ
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตก็มีเอ่อหนูลองไป
นึกว่าครูวาด
ครู
เปิดดู
เอง
ลองวาดเองสิครูอยากเห็นฝีมือครูอ่ะ
นะครับ อ่านักเรียนลองไปเปิดดูได้ครับถ้าครูวาดเดี๋ยว
หนูเห็นแล้วครูโคตรวาดสวย
วันหลังเดี๋ยวเอาเรื่องอื่นนะครูจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะ
เอามาให้ดูก่อน
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับครูก็หาภาพข้อมูลให้ดูเลือกภาพที่เผื่อเราจะวาดได้ง่ายๆนะครับไม่ยาก
อ๋อ
ซานตาคลอสเอาเป็นในรูปแบบของตัวเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอ่อลอกเลียนแบบเขานะครับเราจะคิด
โอ
โอเค
เองก็ได้
เค โอเค
เข้าใจไหมเออสามารถคิดเองได้
ดูจาก Google
อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพอย่างให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครูเอาจาก Google
อ่าเห็นไหมน่ารักไหมเออเผื่อทางบ้านนะครับ
อ่ะก็วาดยากเลย
ดูเป็นตัวอย่างอ่าลองดูเป็นตัวอย่าง ก็ วาดที่แบบง่ายๆไม่ต้องถึงขนาดแบบวาดใส่รายละเอียดเยอะอาจจะลงสียากนิดนึงนะเราก็ดูเอานะครับ
มันไม่ได้ยากตรงไหนมันยากตรงลงสีเนี่ยแหละ
ภาพความสียาก อ่า เห็นไหม
ใช่
แล้วก็ตอนวาด
ถ้าวาด
อ่า
มาลง
ลงเงา
ภาพ
เสียยาก
เฉยๆแล้วก็โอ้โหก็ง่ายแต่ถ้าเออลง
ง่ายๆนะครับนี่
มันไม่ใช่อะไรหรอก
สี
เอ่ออันนี้เป็นงานคอมพิวเตอร์นะครับ
ลงลงสียาก
แต่ว่าครูเลือกภาพให้มาดูการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ แล้วก็เลือกภาพที่มันง่ายๆที่เหมาะกับ
แล้วคอมพิวเตอร์ก็ง่ายเกินอ่ะเออ
ในระดับเรา นะน่าจะเหมาะกับในระดับเรานะครับ
คอมพิวเตอร์ก็ง่ายเกินเปลี่ยนแป๊บเดียวก็เสร็จละ ก็วางก็อย่างได้
อ้าวดูก่อนนะ ดูก่อนนะ ดูก่อน อ้าว ทีนี้ อ่าเหมือนเดิมนะครับ คนที่อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวก็
คิว อาร์โค้ด
เซ็นส่งทางไลน์ได้นะครับ ถ่ายรูปส่งได้ เดี๋ยวครูก็ตรวจเช็คเหมือนเดิม
หนูมีไลน์
ทีนี้ อ้าวนี้ครูก็จะเปิดหน้านี้ให้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างต้นแบบนะครับ
เปิดโป้ง
เพราะว่าจะเปิดให้ดูหน้าเดียวก็จะดูไม่รู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ
โอ้ย
อะไร
ครับ
ครูหัวข้ออะไรเหรอครับ
อ่าหัวข้อหัวข้อวันนี้นะ ไม่ต้องเขียนลงไปนะ ไม่ต้องเขียนลงไปก็ได้ หรือว่าเขียนไว้ด้านหลังหลังแผ่นงานเราก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่ลืม ก็คือหัวข้อ อ่านี่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงนะ นะ
ครูบาสต้องเขียนวันที่ย่อไหมคะ
ครูบาสวาดต่อจากอันนี้เลยไหมอะครับ หนังคอมพิวเตอร์
แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้
ต้องเขียนวันที่ย่อไหมคะ
หลังจาก
เลย ทีนี้นะครับ
เยอะ
ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีนะครับ เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ ตามจินตนาการ นะครับ
คุณแม่เขียนหัวข้อก็ได้ใช่ไหม
อ่าไม่ต้องเขียนหัวข้อสามารถวาดได้เลยนะครับไม่ต้องตีกรอบด้วย
ครูบาส ครูบาสครับ
นะครับ
ผมเขียนหลัง ผมวาดหลัง หัวข้อคอมพิวเตอร์เลยไหมอะครับ
เอ่อใช้แผ่นใหม่เลยครับผมใช้แผ่นใหม่เลยครับ ใช้หน้าใหม่เลยนะครับไม่ไม่ต่ออันหลังอันเก่านะ
ครับ
ใช้หน้าใหม่เลยนะครับ หน้าหน้าหน้าใหม่ที่ไม่มีอะไรเลยอีกหน้าหนึ่งนะครับผมเอ่อสำหรับคนที่ใช้สมุดวาดรูปขึ้นแผ่นใหม่เลยครับ ขึ้นแผ่นที่ไม่มีอะไรเลยทั้งสองหน้านะครับ เออเขียนแผ่นนั้นเลย ใช้กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ ถ้าใครไม่มีสมุดวาดรูปนะ ใช้กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ ถ้าใครไม่มีสมุดวาดรูปขนาดกำลังพอดีกันนะครับอ่ะอันนี้เราจะจดหัวข้อไว้อีกเล่มนึงหรือว่าไว้ หาเศษกระดาษจดไว้ก็ได้นะครับ แต่เข้าใจง่ายๆ เข้าใจง่ายๆว่าเป็นเกี่ยวกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับผม เออเข้าใจง่ายๆนะ สามารถวาดได้เลยตามจินตนาการเรานะครับ ส่วนชั่วโมงที่เรียนออนไลน์กับชั่วโมงที่เรียนในห้องนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดตัวอย่างค้างไว้ให้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าหมดชั่วโมงเดี๋ยวครูก็จะบอกว่าเป็นชั่วโมงต่อไปนะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวก คนที่อยู่คนที่เรียนออนไลน์อยู่สะดวก ออกจากห้องแล้วก็เข้าไป Google นะครับ ไปหา search หาภาพ ตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้หาภาพต้นแบบได้ สามารถหาภาพต้นแบบได้เองนะเออแล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนเป็นของเราให้มันเป็นจินตนาการของเราก็ได้เพิ่มเพิ่มลงได้นะครับนี่นะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ หัวข้อนี้เลยอ่าเดี๋ยวครูจะเปิดหน้านี้ค้างไว้ อ่านี่เลยนะครับคริสต์มาสนะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับ อ่า
ผมว่ามันเริ่มวาดยากนะ
นักเรียนสามารถ ลงมือทำได้เลยนะครับผมลงมือทำได้เลยไม่ต้องตีกรอบนะนักเรียนไม่ต้องตีกรอบนะครับ อ่าไม่ต้องตีกรอบแล้วก็หัวข้อไม่ไม่ต้องมีก็ได้นะครับเห็นไหมดูด้านบนเขาสามารถวาดภาพ ไม่ต้องเขียนหัวข้ออะไรเลยก็ได้นะครับแต่ว่าภาพสามารถสื่อความหมายได้ว่าเป็นวันคริสต์มาสแค่นั้นนะครับ โอเคลงมือทำได้เลยนะเดี๋ยวในห้องคนที่ไม่มีกระดาษ เอ สี่ นะครับไม่ไม่มีนะสมุดวาดรูปเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษ เอ สี่ ให้นะครับ โอเคนะครับ
วาดรูป วาดรูปเสร็จไปเสร็จ วาดรูปเสร็จไปไม่กี่เสร็จ
มันวาดพร้อมลงสียากด้วย นั่นแหละคือปัญหา
ใช่ วาดอะง่ายแต่ลงสีอะโคตรยากเลย วาดอะง่ายมากแต่ลงสีอะโคตรยากโอ้โห
เออใช่ประมาณนั้น
ลงสีไม่ยากหรอกตัวเองขี้เกียจ
<laughs> เฮ้ยได้ขนาด โอ้โหโคตรยากเลยโคตรยากเลยลงสียากมากเลยขี้เกียจมากเลย
อินบอกเลย
เหมือนปีที่เรา
อ้าว
วาดไป
ได้ก็
ประกาศ
ปุ๊บมันไม่สวยลบดีกว่าตรงกระดาษค่ะ
เยอะ เอาก็เพื่อนขยันไงเพื่อนขยันแต่ว่าขี้เกียจเลยกูนวดเลยแบบทำไม่ได้
ประมาณนั้น ประมาณนั้น ขยันขยันลบ